เรื่องขอความเป็นธรรมนะครับว่าการบรรยายหนังสือขอความเป็นธรรมหลักเกณฑ์ขั้นตอนในการขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการในทางปฏิบัติเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงทั้งนี้นะครับเพราะว่าสำนักงานอัยการเนี่ยเขาเพิ่งมีระเบียบล่าสุดเกี่ยวกับการขอความเป็นธรรมนะครับก็คือระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดฉบับลงวันที่ 12 กันยายน 2567 เกี่ยวกับการขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการวันนี้ผมเลยจะมากางระเบียบแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการขอความเป็นธรรมให้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ติดตัวไว้เป็นความรู้หรือน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทนายความหรือคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยอาจจะเอาลองไปปรับใช้กับการขอความเป็นธรรมของตัวเองเป็นยังไงไปติดตามรับชมได้เลยครับก่อนอื่นเรามาเริ่มกันว่าไอ้การร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการเนี่ยคืออะไรก็ตามระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับพ.ศ. 2567เนี่ยข้อที่3เขาได้วางหลักเกณฑ์คร่าวๆว่าการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยคือการขอให้พนักงานอัยการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตนเองเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการสั่งคดีอาญาโดยกล่าวอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมนะครับก็ระบุไว้กว้างๆนะครับว่าไม่ได้รับความยุติธรรมก็เลยมาขอให้พนักงานอัยการเนี่ยสั่งอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งตามอำนาจหน้าที่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมคือดำเนินคดีในลักษณะของช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับดึงหลักฐานออกไม่สอบพยานหลักฐานที่มันสำคัญไม่เรียกพยานบุคคลมาสอบทั้งที่เป็นพยานสำคัญนะครับไม่ขอกล้องวงจรปิดไม่ขออะไรอย่างนี้นะครับมีการกระบวนการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นชี้รูปชี้ตัวผิดต่อระเบียบสอบปากคำผิดระเบียบดำเนินการอะไรผิดระเบียบต่างๆนะครับมีการซ้อมกลั่นแกล้งให้ดำเนินคดีอาญานะครับมีการเปลี่ยนสำนวนมีการอะไรนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่พบบ่อยคือมีการแจ้งข้อหาที่ต่ำไปกว่าความเป็นจริงนะครับความผิดลักษณะนี้มันเข้าพยายามฆ่าก็ไปลงว่าแค่ทำร้ายร่างกายนะครับหรือการแจ้งข้อกล่าวหาที่หนักเกินกว่าความจริงนะครับเพื่อกลั่นแกล้งผู้ต้องหาหรือละเว้นไม่ดำเนินคดีกับคนที่น่าจะเป็นผู้กระทำความผิดด้วยตัดตอนจบมีผู้ร่วมกระทำความผิด 3-4 คนเนี่ยทำสำนวนสอบสวนให้มีคนกระทำความผิดคนเดียวจะได้ตัดจบคนอื่นไปเหล่านี้คือการกล่าวอ้างว่าไม่ได้รับเป็นความเป็นธรรมนะครับในกระบวนการยุติธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่สามารถร้องขอให้ท่านพนักงานอัยการเนี่ยเขาใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ของเขาช่วยเหลือเราได้แล้วใครบ้างล่ะครับที่เป็นผู้มีสิทธิ์ร้องขอความเป็นธรรมตามระเบียบล่าสุดเลยเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับคือผู้เสียหายในคดีอาญากับอย่างที่2คือผู้ต้องหาในคดีอาญาบุคคลต่างๆเหล่านี้จะต้องมาเป็นผู้ร้องขอความเป็นธรรมด้วยตนเองยกเว้นว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถก็ต้องให้ผู้อนุบาลมานะครับหรือเป็นผู้เยาว์ก็ต้องให้บิดามารดามานะครับในกรณีที่ผู้ต้องหาและผู้กล่าวหาเนี่ยไม่สามารถมาร้องขอความเป็นธรรมได้ด้วยตนเองนะครับเพราะถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับหรือถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับก็เป็นผู้บุพการีผู้สืบสันดานคู่สมรสนะครับถึงจะเป็นคนร้องขอความเป็นธรรมได้ขั้นตอนการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยมันต้องทำยังไงตามระเบียบของสำนักงานอัยการฉบับล่าสุดเลยนะครับการร้องขอความเป็นธรรมต้องมีการแสดงตัวตนตามระเบียบข้อที่8วรรค2เนี่ยวางหลักเกณฑ์ไว้เลยว่าการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยสืบเนื่องจากข้อ2ว่าใครมีสิทธิ์ร้องขอความเป็นธรรมแล้วใช่ไหมไอ้คนที่มีสิทธิ์เนี่ยต้องไปแสดงตัวตนในวันยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมนะครับคุณจะมอบอำนาจมาไม่ได้คุณจะให้ทนายความมายื่นอย่างเดียวก็ไม่ได้ยกเว้นว่าคุณเป็นผู้ต้องหาแล้วคุณถูกขังอยู่ไม่ได้รับการประกันตัวไอ้แบบนี้คุณอาจจะมอบอำนาจมาได้สาเหตุที่เขาออกระเบียบตรงนี้มาเนี่ยนะครับก็เป็นที่ทราบกันว่าสืบเนื่องจากคดีของบอสอยู่วิทยานะครับที่มีการวิ่งเต้นเปลี่ยนสำนวนมีการร้องขอความเป็นธรรมหลายครั้งทั้งที่ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับแต่กฎหมายเปิดช่องให้ร้องขอความเป็นธรรมได้คุณบอสอยู่วิทยาเนี่ยก็มอบหมายให้ทนายความมายื่นขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมจนกระทั่งคดีมันขาดอายุความเป็นการล็อบบี้กันเพราะฉะนั้นระเบียบฉบับนี้นะครับออกมาใหม่แล้วว่าการที่จะร้องขอความเป็นธรรมได้นะครับคุณต้องมาเองคุณต้องแสดงตัวไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เสียหายหรือผู้ต้องหานะครับยกเว้นว่าคุณถูกขังอยู่ไม่สามารถมาได้นะครับอันนี้ผมเอาแบบฟอร์มตัวอย่างนะครับการแสดงตัวตนในตอนที่ไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมมาให้ดูนะครับต่อมาการยื่นขอความเป็นธรรมนะครับตามระเบียบแล้วจะต้องยื่นต่อหัวหน้าพนักงานอัยการเท่านั้นจะไปยื่นต่ออัยการเจ้าของสำนวนที่เรารู้จักไปยื่นต่อคนอื่นไม่ได้ซึ่งตามระเบียบเนี่ยหัวหน้าพนักงานอัยการก็หมายถึงอัยการพิเศษที่รับผิดชอบในการดำเนินคดีประจำศาลชั้นต้นหรือศาลจังหวัดนะครับเช่นสมมติผมอยู่ชลบุรีก็ต้องยื่นต่ออัยการจังหวัดถ้าเป็นคดีศาลแขวงก็ยื่นต่ออัยการคดีศาลแขวงแต่ยื่นต่อเจ้าของสำนวนโดยตรงไม่ได้นะครับและอย่างที่3ที่สำคัญที่สุดนะครับการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมเนี่ยนะครับต้องทำเป็นหนังสือจะไปร้องด้วยวาจาจะไปขอคุยเฉยๆไม่เรียบเรียงเอกสารเป็นหนังสือเนี่ยไม่ได้และหนังสือเนี่ยก็จะต้องมีเนื้อหาตามที่ระเบียบฉบับนี้กำหนดซึ่งผมจะพูดต่อไปว่าเนื้อหาในหนังสือเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงครับต่อมานะครับเรามาดูกันว่าไอ้การทำหนังสือขอความเป็นธรรมเนี่ยเนื้อหาที่ระเบียบกำหนดเนื้อหาที่กฎหมายกำหนดว่าจะต้องทำแบบไหนอัยการเขาถึงจะรับไว้เป็นหนังสือขอความเป็นธรรมไปตามดูกันครับรายละเอียดเนื้อหาหนังสือขอความเป็นธรรมเนี่ยก็อยู่ในระเบียบของสำนักงานอัยการที่สูงสุดข้อที่4นะครับว่า รายละเอียดของหนังสือขอความเป็นธรรมต้องมีรายละเอียดอย่างน้อยนะครับกฎหมายใช้คำว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีอย่างนี้นะครับหนึ่งคือชื่อตัวชื่อสกุลอายุที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ของผู้ร้องอย่างที่สองคือความเกี่ยวพันของผู้ร้องในคดีในเรื่องที่ขอความเป็นธรรมมันก็จะเกี่ยวโยงกับเรื่องที่ผมพูดข้างต้นว่าคนที่มีสิทธิขอความเป็นธรรมได้มีใครบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องบรรยายไปว่าคุณเป็นผู้ต้องหาคุณเป็นผู้เสียหายหรือคุณเป็นบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายตามที่หลักเกณฑ์ข้อ2ที่ผมกำหนดว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องนะครับข้อที่3คือรายละเอียดของคดีแล้วก็เรื่องที่ขอความเป็นธรรมอันนี้ก็ต้องใส่เข้าไปเลยนะครับว่าสาเหตุที่ข้าพเจ้ามาเป็นผู้เสียหายในคดีนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับถูกทำร้ายถูกข่มขืนนะครับถูกหมิ่นประมาทถูกอะไรอธิบายรายละเอียดโดยสังเขปนะครับถ้าเป็นผู้ต้องหาก็สาเหตุที่ตกเป็นผู้ต้องหาเพราะอะไรรายละเอียดเนื้อหาคดีเป็นยังไงก็ต้องบรรยายให้ท่านอัยการเขาเข้าใจว่าเรื่องราวที่เรามาร้องเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่อมาข้อที่4คือข้อเท็จจริงพยานหลักฐานหรือข้อกฎหมายถ้ามีนะครับข้อกฎหมายนะครับที่แสดงให้เห็นว่าผู้ร้องไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับในข้อ1ว่าการไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคุณมีพยานหลักฐานมีเอกสารอะไรนะครับที่ชี้ให้เห็นว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมคลิปเสียงคลิปวิดีโอรูปถ่ายเอกสารอะไรเนี่ยคุณใส่เข้าไปได้เลยเพราะกฎหมายเปิดช่องให้คุณใส่ไปเพื่อให้ท่านอัยการเขาได้พิจารณาอยู่แล้วนะครับข้อที่5ประเด็นที่สำคัญเนี่ยอีกข้อหนึ่งนะครับนอกจากคุณจะอธิบายรายละเอียดว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไงแล้วเนี่ยนะครับคุณต้องขอด้วยว่าประสงค์จะให้พนักงานอัยการเนี่ยเขาทำอะไรต่อไปตัวอย่างเช่นขอให้พนักงานอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหาให้มันหนักขึ้นหรือขอให้พนักงานอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับบุคคลอื่นที่มีส่วนร่วมกระทำความผิดกับผู้ต้องหานะครับในกรณีเราเป็นฝ่ายผู้เสียหายนะครับหรือขอให้พนักงานอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเรียกพยานบุคคลมาสอบเพิ่มเติมสรุปว่าจากที่ขอมาทั้งหมดเนี่ยต้องการขอยังไงขอให้พนักงานอัยการเขาสั่งฟ้องผู้ต้องหาหรือสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาสั่งอะไรก็ต้องเขียนไปชัดเจนในคำร้องของคุณเพราะกฎหมายบอกว่าหนังสือร้องขอความเป็นธรรมคุณต้องมีรายละเอียดในต่อไปนี้นะครับคุณจะไปร้องขอความเห็นใจอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องขอด้วยว่าสรุปแล้วคุณต้องการอะไรนะครับข้อที่6คือเรื่องนี้มันเคยมีการขอความเป็นธรรมนะครับไปยังหน่วยงานอัยการสูงสุดหรือหน่วยงานของรัฐหรือไม่นะครับพร้อมรายละเอียดก็คือถ้าเราไม่เคยยื่นที่ไหนมาก่อนก็บอกเขานิดนึงว่านี่คือครั้งแรกนะครับเขาจะได้ไม่ชนไม่ทับซ้อนกันแค่นั้นเองนะครับนี่คือรายละเอียดเนื้อหาในการหนังสือขอความเป็นธรรมที่อย่างน้อยที่ต้องระบุเพื่อให้มันเข้าหลักเกณฑ์องค์ประกอบของหนังสือขอความเป็นธรรมนะครับถ้าเกิดเขียนไม่ครบหนังสือฉบับนี้จะไม่ใช่หนังสือขอความเป็นธรรมอาจจะเป็นหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงขอความเห็นใจอะไรก็ว่าไปแต่ไม่ใช่หนังสือขอความเป็นธรรมต้องมีครบถ้วนทุกประเด็นตามที่ระเบียบข้อที่4กำหนดนะครับส่วนศิลปะในการเขียนศิลปะในการรวบรวมเรียบเรียงข้อเท็จจริงเรื่องราวอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นหน้าที่ของทนายความนะครับที่จะต้องทำให้มันสั้นกระชับได้ใจความจับใจผู้อ่านนะครับมีความน่าเชื่อถือต่อมานะครับคดีอะไรบ้างที่ร้องขอความเป็นธรรมแล้วอัยการบอกไม่เอาด้วยไม่รับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นบทบังคับว่าคุณยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมไปแล้วพนักงานอัยการก็ต้องสั่งตามใจคุณนะครับ มันมีหลายเรื่องที่พนักงานอัยการเนี่ยยื่นคุณยื่นเขาไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่รับเรื่องไว้พิจารณาเช่นขอร้องขอความเป็นธรรมซ้ำซ้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ร้องคนเดียวกันหรือไม่นะครับยกตัวอย่างเหมือนเดิมคดีบอสอยู่วิทยาเนี่ยก็ร้องเปลี่ยนความเร็วแล้วเปลี่ยนความเร็วเล่าอยากจะเปลี่ยนความเร็วให้มันได้นะครับสุดท้ายก็เปลี่ยนได้จริงๆระเบียบข้อนี้ก็มาป้องกันไว้ว่าจะไปขอให้สอบเพิ่มเติมในประเด็นซ้ำๆซากๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับหรือเป็นการร้องขอความเป็นธรรมในการลักษณะประวิงให้ล่าช้าคือร้องขอความเป็นธรรมให้คดีล่าช้าให้มันขาดอายุความนะครับหรือการร้องขอความเป็นธรรมในประเด็นที่พนักงานสอบสวนเนี่ยได้ทำการสอบสวนไปแล้วเช่นพยานปากนี้พนักงานสอบสวนเขาสอบไปครบถ้วนทุกประเด็นแล้วกล้องวงจรปิดเขาก็ขอแล้วส่งไปตรวจพิสูจน์ทางนิติศาสตร์เขาก็ตรวจแล้วยังจะมาขอซ้ำอีกอันนี้ไม่ได้นะครับหรือข้อที่4ก็คือขอความเป็นธรรมโดยไม่ระบุรายละเอียดให้ครบถ้วนตามที่ผมระบุไว้ในข้อ4นะครับเขาก็อาจจะไม่รับไว้พิจารณาเพราะว่าถือว่าไม่ครบองค์ประกอบของหนังสือขอความเป็นธรรมนะครับหรือข้อวัตถุประสงค์ในการร้องขอความเป็นธรรมไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของพนักงานอัยการนะครับขอให้นายกรัฐมนตรีเดินทางมาดูที่เกิดเหตุขอให้ผบ.ตร.เป็นคนสั่งอะไรอย่างเงี้ยขออะไรที่มันไม่อยู่ในกรอบอำนาจหน้าที่ของพนักงานอัยการเขานะครับข้อที่6คือเป็นผู้ต้องหาที่ร้องขอความเป็นธรรมโดยไม่รับทราบข้อกล่าวหาหรือพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ส่งตัวมาฟ้องคือพูดง่ายๆไอ้พวกที่มันหลบหนีคดีเนี่ยนะครับไอ้หลบหนีคดีมาร้องขอความเป็นธรรมไม่ได้นะครับเพราะว่า ถือว่าคุณไม่ให้ความร่วมมือต่อกระบวนการยุติธรรมคุณจะมาขอความเป็นธรรมไม่ได้ก็อ้างอิง refer เคสเดิมคุณบอสอยู่วิทยานะครับนี่ระเบียบเนี่ยมาดูแล้วเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยเพื่อดักคดีบอสเลยนะครับมีการวิ่งเต้นกันระหว่างหลายๆฝ่ายนะครับเพื่อให้สั่งไม่ฟ้องโดยอาศัยช่องว่างระเบียบจากการขอความเป็นธรรมเนี่ยนะครับก็ระเบียบเนี่ยมันก็เลยออกมาเพื่อปิดกั้นช่องว่างตรงนั้นนะครับข้อที่7ที่พนักงานอัยการเขาจะไม่รับพิจารณาคือคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของศาลนะครับไม่มีเหตุจำเป็นแล้วคดีอยู่ที่ศาลแล้วไปสู้ที่ศาลเลยนะครับอันนี้คือคดีที่ศาลที่จะไม่รับไว้นะครับแล้วผลภายหลังยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วอย่างที่บอกนะครับท่านพนักงานอัยการเนี่ยเขาก็มีอำนาจสั่งภายใต้อำนาจหน้าที่ของเขาเพื่ออำนวยความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นในคดีนะครับตามระเบียบข้อที่12แล้วก็ข้อที่14นะครับท่านเนี่ยจะสั่งโดยคำนึงว่าการสั่งของท่านเนี่ยจะพิสูจน์ว่ามีคนกระทำความผิดจริงไหมผู้ต้องหาเป็นผู้กระทำความผิดจริงหรือเปล่าไม่ใช่สั่งเพื่อจะเอาผู้ต้องหาเข้าคุกอย่างเดียวไม่ได้สั่งเพื่อที่จะช่วยผู้ต้องหานะครับดูเอาตามความเป็นจริงซึ่งตัวอย่างการสั่งเพื่ออำนวยความยุติธรรมในคดีนะครับตัวยกตัวอย่างเท่าที่ผมเคยผ่านงานและเคยมีประสบการณ์มาเช่นการสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเรียกตัวพยานเรียกตัวผู้เสียหายเรียกตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาสอบเพิ่มเติมในประเด็นต่างๆนอกเหนือจากที่มีการสอบสวนไปแล้วนะครับก็สั่งให้สอบเพิ่มเติมในประเด็นต่างๆเพื่อให้ข้อเท็จจริงในคดีมันกระจ่างขึ้นการสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยออกหมายเรียกพยานเอกสารพยานวัตถุกล้องวงจรปิดรูปถ่ายเอกสารราชการเอกสารจากเอกชนนะครับเพื่อใช้การพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ในคดีให้มันกระจ่างชัดแม้กระทั่งการสั่งให้ตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตรวจเลือดนะครับตรวจ DNA อะไรต่างๆนะครับพนักงานอัยการก็มีอำนาจกระทำได้นะครับหรือการแนะนำให้พนักงานสอบสวนบอกเฮ้ยดำเนินคดีเพิ่มเติมกับผู้ต้องหาคนอื่นสินะครับเอ๊ะคดีเนี่ยคุณไปทำไมคุณไม่แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาคนนี้เขามีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วยไปเอาคนนี้มาด้วยไปเอาคนนู้นมาด้วยท่านพนักงานอัยการก็สั่งได้นะครับข้อ5คือการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับในข้อหาที่เฮ้ยทำไมคุณแจ้งเขาแค่นี้นะครับเนื้อหาการกระทำความผิดเขาเนี่ยมันร้ายแรงรุนแรงเป็นเหตุฉกรรจ์นะครับแต่คุณไปแจ้งข้อหาเขานิดเดียวเองนะครับข้อหาเนี่ยโหมันต้องเข้าหาฆ่าคุณทำแค่ทำร้ายร่างกายนะครับขอให้สั่งไม่ฟ้องในบางข้อหานะครับสุดท้ายท่านอาจจะเห็นว่าจะพิจารณาจากสำนวนแล้วเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเขาไม่ผิดนะครับท่านก็จะสั่งไม่ฟ้องอะไรไปตามกระบวนการนะครับอันนี้คืออำนาจหน้าที่แล้วก็ผลของการร้องขอความเป็นธรรมนะครับอย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังว่าการยื่นขอความเป็นธรรมเนี่ยอาจจะต้องยื่นเร็วนิดนึงก่อนพนักงานอัยการจะมีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งในทางคดีนะครับถ้าท่านพนักงานอัยการเนี่ยนะครับเขาทำความเห็นไปแล้วมีคำสั่งไปแล้วว่าควรฟ้องหรือไม่ควรฟ้องเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ต้องห้ามว่าท่านจะสามารถยื่นขอความเป็นธรรมได้แต่ท่านพนักงานอัยการเนี่ยก็อาจจะไม่รับนะครับเพราะถือว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงผลทางคดีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทราบคือพอมีการยื่นขอความเป็นธรรมแล้วเนี่ยการสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการเนี่ยก็อาจจะมีกระบวนการยุ่งยากที่ซับซ้อนขึ้นเพราะว่าจะต้องผ่านอธิบดีอัยการเป็นคนสั่งนะครับจากเดิมที่เจ้าของสำนวนหรือหัวหน้าสำนักงานอัยการสามารถสั่งเองได้นะครับแต่เมื่อมีการร้องขอความเป็นธรรมแล้วเนี่ยตามระเบียบก็ถือว่าจะต้องมีการกลั่นกรองให้มันเข้มข้นขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักที่เราอาจจะต้องมาพิจารณาว่าเอ๊ะอย่างไม่ฟ้องเนี่ยมันยุ่งยากขึ้นหรือเปล่าก็ต้องพิจารณาดูชั่งน้ำหนักดูซึ่งทนายที่มีประสบการณ์เนี่ยเราก็จะมีลู่ทางมีแนวทางที่เราจะตัดสินใจดำเนินการหรือไม่ดำเนินการอย่างไรนะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับ